รื่องก่อน เรื่องแรกก็คือเรื่อง คดี Skywalk นะครับคดี Skywalk เนี่ยตัดสินไปประมาณเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็คือรอลงอาญานะครับต้องบอกว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทั้งหมดเนี่ยนะครับ คดีนี้ถือว่าตัดสินหนักที่สุด ถ้าเทียบกับคดีที่มีคนจัดชุมนุมอะไรในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับซึ่ง เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าจำเลยมีทั้งธนาธรและพิธาก็ได้นะครับ โทษมันเลยหนักที่สุดนะครับแต่ว่าเป็นคดีที่รอลงอาญาก็ถือว่าคดีจบไปแล้วก็คงไม่มีผลกระทบคดีนี้ไม่มีผลกระทบถึงขั้นยุบพรรคนะครับก็ถือว่าคดีก็เป็น คดีรอลง อะไรนะ รอลงอาญาทั่วไปนะครับก็ถือว่าคดีจบไปแล้วนะครับส่วนคดีที่เกี่ยวข้องกับการยุบพรรคก็ คดีเรื่องล้มล้างการปกครองนะครับซึ่งก็อยู่ในกระบวนการของกกต.ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับก็ถือโอกาสนี้ใช้พูดกับทุกคนไปเลยนะครับว่าไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องหวั่นไหวนะครับ พรรคจะชื่ออะไรก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีทุกท่านถ้าไม่มีสมาชิกพรรคอยู่ได้ไหมครับ ไม่ได้ แต่ถ้าสมาชิก 70,000 กว่าคนเดินไปกับพวกเราต่อ สำคัญไหมครับพรรคชื่ออะไร ไม่สำคัญนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวครับ พวกเรามีประสบการณ์สร้างมา2พรรคแล้ว สร้างอีกพรรคหนึ่งราบรื่นกว่าเดิมแน่นอนครับ ไม่มีความกังวลใจนะครับไม่ต้องหวั่นไหวกลับกัน คนที่ต้องหวั่นไหวคือเขาต่างหาก ถ้าเรา ไม่มีผลกระทบทางการเมืองเขาจะยุบพรรคเราไหมครับ เขายุบพรรคเราแปลว่าเราทำอะไรถูกต้องสักอย่าง เขายุบพรรคเราเพราะว่าเรากำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคนที่ต้องหนักใจไม่ใช่เรานะครับตราบใดที่ทุกท่านยืนอยู่ แนวคิดแบบนี้อุดมการณ์แบบนี้และพรรคการเมืองแบบนี้ไปต่อได้ ตราบใดที่ไม่มีคนสนับสนุน พรรคเดิมก็ไปต่อไม่ได้ แต่ท่านยืนอยู่กับพวกเรา ยุบกี่ครั้งก็ล้มแล้วยืนใหม่แล้วเดินหน้าไปต่อได้ นะครับดังนั้นไม่อยากให้ทุกคนกังวลกับเรื่องการยุบพรรคนะครับแต่ต้องตระหนักว่าไอ้การยุบพรรคเนี่ยมัน ในประเทศประชาธิปไตยปกติเขาไม่ทำกันนะครับมันไม่ใช่สิ่งถูกต้องนะครับเพียงแต่ว่าอย่าทำให้เรื่องนี้ทำให้เราท้อถอยหมดกำลังใจเลิกติดตามข่าวสารบ้านเมืองเลิกสนใจการเมืองอย่าให้การยุบพรรคแบบนี้มันทำให้ทุกท่านเกิดภาวะเช่นนั้นนะครับมันเป็นภาวะที่ต้องฮึกเหิมต่างหากเป็นภาวะที่จะต้องกระตือรือร้นต่างหากนะครับ คำถามที่2นะครับ เรื่อง War Opposition คือตอนที่ ผมกับ อาจารย์ปิยบุตรตั้งพรรคขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่าการต่อสู้เรื่องคะแนนเสียงเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียง นะครับ มีความสำคัญน้อยกว่า การต่อสู้เรื่องแนวคิด ในสังคม นะครับ ผมคิดว่า หนึ่งเหตุผลที่ตั้งพรรคขึ้นมาวันนั้นเนี่ยคือ ต้องการปักธงทางความคิดไว้ให้ได้ ว่าเส้นทางอนาคตของประเทศไทยที่ถูกต้องมันควรจะอย่างไรผมยกตัวอย่าง แนวคิดว่ารัฐประหารเป็นเรื่องปกติรัฐบาลคอร์รัปชันให้แก้ปัญหาด้วยการทำรัฐประหารเนี่ย ผมว่าแนวคิดนี้ไม่ปกติแน่ๆใช่ไหมฮะแนวคิดนี้แต่มันดำรงอยู่ได้อย่างไร เราว่าเฮ้ยเราต้องสู้กับแนวคิดแบบนี้ใช่ไหมครับว่าแนวคิด ว่า รัฐบาลคอร์รัปชันให้ทหารเข้ามาแก้ทำรัฐประหารได้ใช่ไหม ผมว่าแนวคิดเนี่ยไม่ปกติเป็นแนวคิดที่ผิดและเราต้องต่อสู้กับแนวคิดแบบนี้นะครับแนวคิดว่า ค่าแรงกดต่ำๆไว้เดี๋ยวจะส่งออกไม่ได้ ผมว่าแนวคิดนี่ผิดนะครับ แนวคิดนี่ผิด แนวคิดเรื่องต่างๆแนวคิดที่มัน ล้าหลังนะครับแบบนี้มันต้องต่อสู้ทางแนวคิด และ ไอเดียของเราตอนนั้นก็คือ ชนะแนวคิดเมื่อไหร่ชนะคะแนนเสียง คะแนนเสียงไม่ได้มาจาก คะแนนเสียงเนี่ยไม่ได้มาจาก การไปสร้างเครือข่ายอุปถัมภ์ใหม่เราไม่ต้องการสร้างเครือข่ายอุปถัมภ์เราต้องการคนที่ร้อยรัดกันด้วยแนวคิด ดังนั้นไอเดียหลักของมันคือชนะแนวคิด ชนะเลือกตั้ง ชนะแนวคิดก่อนทำให้คนเชื่อเหมือนเราก่อน ว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ ว่าการสร้างรัฐสวัสดิการในประเทศนี้เป็นไปได้ว่าการทำให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยเป็นไปได้ว่าถ้าไม่ปฏิรูปกองทัพประเทศไทยไปต่อไม่ได้ เราใช้เหตุและผล มาปักธงทางความคิดว่านี่คือประเทศไทยที่ควรจะเป็นในอีก20 ปีข้างหน้า เราปักธงความคิดนี้ไว้ นี่ก็คือ War of Position นี่คือการทำงานทางความคิดให้คนเห็นถึงอนาคตของประเทศไทยและนี่ก็คือพรรคหน้าที่ของพรรคการเมือง พรรคนี้อยากให้ประเทศไทยไปอย่างนี้อีก20 ปีข้างหน้า พรรคนี้อยากให้ประเทศไทยไปอย่างนี้อีก20 ปีข้างหน้าพรรคเรานี่อยากให้ประเทศไทยไปอย่างนี้อีก20 ปีข้างหน้า
คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งวันนี้มีการปรากฏตัวนะครับในกิจกรรมก้าวแคมป์นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมของพรรคก้าวไกลเขาที่ น่าจะเป็นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับแต่ว่าอยากจะแจ้งกับท่านผู้ชมนะครับว่าพื้นที่มุกดาหารที่คุณชัยธวัฒน์ไปคราวนี้มีคนของพรรคก้าวไกลหลายคนเช่นคุณไอติมไปปรากฏตัวด้วยนะครับคุณชุติมาหรือว่าท่านอื่นๆด้วยซึ่งน่าจะแสดงถึงความพร้อมของก้าวไกลนะครับที่อาจจะมีแกนนำรุ่นใหม่ๆหรือบุคลากรขึ้นใหม่ๆนะครับขึ้นมาผลักดันพรรคในสถานการณ์ที่พรรคยอมรับว่าตัวเองเผชิญคมหอกคนดาบนะครับมากขึ้นนะครับกิจกรรมของก้าวไกลมุกดาหารก็น่าสนใจนะครับเพราะเป็นพื้นที่ซึ่งน่าจะมีการขับเคลื่อนเรื่องนายกอบจ.ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นขณะที่คุณชัยธวัฒน์ไปบุกมุกดาหารแล้วขนคนหน้าใหม่อย่างไอติมนะครับหรือคุณชุติมาหรือคุณหมออีกท่านหนึ่งนะครับไปด้วยเนี่ยนะครับคนหน้าเก่าอย่างคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจทำอะไรในวันนี้นะครับคนหน้าเก่าอย่างคุณธนาธรวันนี้ไปปรากฏตัวที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับและการปรากฏตัวคุณธนาธรที่สมุทรปราการเนี่ยน่าสนใจเพราะคุณธนาธรไปปรากฏตัวในพื้นที่ซึ่งก้าวไกลนะครับจากเดิมสส0คนนะครับสมุทรปราการเป็นพื้นที่ซึ่งแย่งกันระหว่างบ้านใหญ่เพื่อไทยคุณวรชัยเหมะคุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์นักธุรกิจเจ้าของเครืออิมพีเรียลนะครับ กับบ้านใหญ่พลังประชารัฐนั่นก็คือตระกูลอัศวะเหมนะครับบ้านใหญ่ตระกูลต่างๆนะครับที่ สนับสนุนพลเอกประวิตรในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วกลุ่มคุณกรุงศรีวิไลนะครับด้านต่างๆนะครับเพราะมันเป็นบ้านใหญ่ระหว่างบ้านใหญ่เพื่อไทยมีวรชัยเหมะมีสงครามกิจเลิศไพโรจน์อดีตรัฐมนตรียุคคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็บ้านใหญ่ ของพลังประชารัฐตระกูลวัฒนาอัศวะเหมศึกช้างชนช้างจบลงด้วยก้าวไกลชนะรวดคนใหม่ทั้งหมดน้องพึ่งพันนิดาไม่มีใครรู้จักก้าวเข้ามาเป็นสสและก้าวไกลอีกหลายคนก้าวขึ้นมาเป็นสสนะครับเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเกิดขึ้นมาเพราะคนไทยคาดหวังให้ประเทศเปลี่ยนแปลงใช่หรือไม่คำตอบคือใช่อย่างแน่นอนธนาธรเป็นคนหนึ่งที่ไปบุกเบิกพื้นที่นี้เอาไว้นะครับเพราะธนาธรมีความเข้าใจอย่างหนึ่งที่คนอื่นไม่มีเช่นพรรคเพื่อไทยหรือพลังประชารัฐไม่เข้าใจนะครับเพื่อไทยหรือพลังประชารัฐเข้าใจว่าสมุทรปราการเป็นพื้นที่แนวบ้านใหญ่เป็นพื้นที่ชนบทซึ่งการใช้หัวคะแนนการใช้เงินนั้นจะสามารถได้คะแนนเสียงแต่ธนาธรเข้าใจโลกที่เปลี่ยนแปลงไปว่าสมุทรปราการอาจจะเคยเป็นพื้นที่ชนบทแต่วันนี้สมุทรปราการคือพื้นที่เขตอุตสาหกรรมคนส่วนใหญ่ในสมุทรปราการนะครับคือคนที่รายได้หลักมาจากภาคอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นคนในเขตพระประแดงปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ หรือพื้นที่อื่นๆนะครับรอบนอกสมุทรปราการที่เชื่อมต่อไปยัง ฉะเชิงเทราและพื้นที่ใกล้เคียงด้วยเนี่ยนะครับเพราะธนาธรเนี่ยเห็นความสำคัญของเรื่องความเป็นผู้ใช้แรงงานในเขตสมุทรปราการแล้วก็ดันบัญชีรายชื่อมาจากผู้นำแรงงานเยอะซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เพื่อไทยและพลังประชารัฐไม่เคยคิดว่าจะทำได้นะครับฉะนั้นบทบาทธนาธรในการลงพื้นที่สมุทรปราการเนี่ยน่าสนใจธนาธรไปลงพื้นที่สมุทรปราการเนี่ยมีการพูดเรื่องหนึ่งนะครับไม่ต่างกับชัยธวัฒน์เป๊ะนะครับชัยธวัฒน์พูดเรื่องก้าวไกลมีแต่โต ธนาธรวันนี้ที่สมุทรปราการลงพื้นที่ชาวบ้านถามธนาธรหลายเรื่องนะครับแล้วในการที่ธนาธรถูกชาวบ้านถามหลายเรื่องเนี่ยนะครับเราได้เห็นไหวพริบของธนาธรซึ่งคำถามหลักๆนะครับเป็นคำถามที่ตอบได้ไม่ง่ายนะครับเช่นคำถามว่าก้าวไกลจะโดนยุบพรรคหรือเปล่านะครับก้าวไกลโดนคดีนะครับ กรณีสกายวอล์กนะครับพรรคจะสู้ต่อไปอย่างไรพรรคทำอะไรก็มีคดีไปหมดนะครับตอนนี้สมาชิกพรรคสูญเสียความเชื่อมั่นต่างๆนานากลัวพรรคจะไม่รอดเป็นคำถามซึ่งตอบได้ไม่ง่ายนะครับแล้วก็เป็นคำถามซึ่งหากคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองตอบก็จะเป็นคำตอบที่อึกอึกอักอักเพราะมันเป็นคำถามว่าพรรคคุณจะถูกยุบพวกคุณโดนคดีหมดจะสู้ต่อไปยังไงปรากฏว่าธนาธรตอบคำถามได้ดีธนาธรตอบง่ายๆนะครับเรื่องคดีต่างๆนั้นเป็นคดีที่มันยังไม่สิ้นสุดทุกเรื่องและเป็นคดีที่มีทางสู้ต่อและเป็นคดีที่ในทั้งหมดนี้คนมองออกเป็นคดีการเมืองนะครับเป็นคดีซึ่งต้องสู้กันหลายศาลนะครับตัวอย่างเช่นคดีสกายวอล์กธนาธรบอกว่าคดีมันอ่อนมากแต่ที่โดนเนี่ยเพราะว่าผู้ต้องหาที่จะโดนเนี่ยนะครับคือพิธานะครับคือธนาธรคือปิยบุตร นะครับแล้วธนาธรก็พูดต่ออย่างนี้ว่าเรื่องของการยุบพรรคที่มีคนถามว่าจะทำยังไงถ้าพรรคถูกยุบธนาธรพูดเหมือนชัยธวัฒน์พูดนะครับธนาธรพูดว่าไม่กังวลกับเรื่องเหล่านี้เลยนะครับขอโทษนะครับธนาธรไม่ได้ไปงานที่สมุทรปราการธนาธรไปที่งานที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมอาจจะสับสนมี2งานที่ธนาธรไปเนี่ยนะครับ ธนาธรเขาพูดว่าเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลไม่มีความกลัวต่อให้กกต.จะเริ่มพิจารณาการยุบพรรคก้าวไกลในสัปดาห์นี้นะครับก้าวไกลไม่หนักใจเพราะก้าวไกลและอนาคตใหม่ผ่านการยุบพรรคมาแล้วการยุบพรรคจะทำให้คนเห็นอกเห็นใจถึงความไม่เป็นธรรมความไม่ถูกต้องนะครับนักข่าวก็ถามธนาธรต่อว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่าธนาธรบอกว่าแล้วแต่ประชาชนแต่คณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลมุ่งมั่นทำงานทุกวันให้ดีที่สุดยิ่งอยากจะยุบพรรคนะครับยิ่งแปลว่าก้าวไกลทำงานสำเร็จทำงานดีผู้มีอำนาจถึงหวั่นเกรงนะครับเพราะยิ่งมีการขู่ยุบยิ่งแปลว่าก้าวไกลและอนาคตใหม่ทำงานสำเร็จนะครับการทำงานแบบก้าวไกลอนาคตใหม่สาระสำคัญไม่ได้อยู่ที่ การ ซื้อเสียงสาระสำคัญคืออยู่ที่การสร้างชัยชนะทางความคิดและเมื่อมีชัยชนะทางความคิดประชาชนก็จะเลือกพรรคก้าวไกลเหมือนกับการเลือกอนาคตใหม่อันนี้ต้องชมธนาธรนะครับว่าในการตอบคำถามนี้เขากลับไปให้เครดิตปิยบุตรอีกครั้งหนึ่งว่าปิยบุตรนะครับทำสิ่งที่ว่า War of Position ซึ่งจริงๆปิยบุตรเองก็เอาความคิดฝรั่งมานะครับเป็นแนวความคิดของ นักทฤษฎีการเมืองสองสามคนคนหนึ่งเป็นนักทฤษฎีการเมืองชาวอิตาลีชื่อว่าอันโตนิโอกรัมชีนะครับอีก2คนนะครับเป็นนักทฤษฎีชาวฝรั่งเศสนะครับชื่อว่าเออร์เนสโต ลาคลาวและอีกคนหนึ่งก็ชองตองมูฟนะครับซึ่งพัฒนาแนวคิด War of Position นั่นก็คือชัยชนะในการเมืองนั้นไม่ได้หมายถึงการกวาดต้อนสสการใช้เงินการใช้อิทธิพลการใช้บ้านใหญ่แต่หมายถึงการต่อสู้เชิงความคิดถ้าสังคมเห็นด้วยกับความคิด ชัยชนะทางการเมืองจะตามมาธนาธรย้ำเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งนี่อาจจะเป็นเคล็ดลับที่พรรคการเมืองอื่นไม่ทำนะครับก้าวไกลพูดเรื่องการต่อสู้ทางความคิดขณะที่พรรคอื่นพูดเรื่องการต่อสู้แบบรวบรวมบ้านใหญ่นะครับก้าวไกลพูดเรื่องการทำให้สังคมเห็นด้วยกับความคิดและอุดมการณ์พรรคอื่นพูดเรื่องการซื้อตำรวจการซื้อผู้ว่าการจ่ายเงินให้หัวคะแนนการจ่ายเงินให้มาเฟียการเงินเอาเงินจากพ่อค้ายาจากจีนเทามาฟอกแล้วซื้อเสียงประชาชนมันมีความต่างกันตรงนี้มันคำตอบของธนาธรเนี่ยเป็นคำตอบของคนที่คล้ายๆกับชัยธวัฒน์ไม่กลัวเรื่องการยุบพรรคนะครับเชื่อว่าถ้ามีการยุบนะครับยังไงก้าวไกลก็โตนะครับยังไงก้าวไกลก็ไปต่อตอบคล้ายๆชัยธวัฒน์ว่าพรรคแบบนี้มีแต่โตวิโรจน์ลักขณาอดิศรวันนี้คล้ายๆกันคือวันนี้ก้าวไกลทุกคนนะครับเขาไปคนละพื้นที่เขาไปคนละงานแต่คำตอบที่ไปกันทุกพื้นที่นะครับคำตอบที่ไปคนละงานเนี่ยคำตอบมันเป็นเอกภาพเหมือนกันหมดว่าอยากยุบก็มายุบยังไงก็โตนะครับผมว่าเขาไม่ได้เตรียมกันแต่มันคือความเชื่อที่เขาเป็นแบบนี้วิโรจน์ลักขณาอดิศรเนี่ยเขาไปงานของก้าวไกลซึ่งวันนี้ก้าวไกลเขามีงานทางที่สมุทรปราการนะครับแล้วก็ กรรมาธิการทหารมีจัดงานที่พื้นที่ลำลูกกาซึ่งปทุมเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ก้าวไกลได้ยกจังหวัดทั้งที่แต่เดิมเนี่ยก็เป็นพื้นที่ซึ่งเพื่อไทยคิดไปว่ามันคือพื้นที่ของเราเราต้องได้กลับเข้ามานะครับบ้านใหญ่ของก้าวไกลบ้านใหญ่ของเพื่อไทยที่ปทุมธานีทุกคนนะครับนายใหญ่กลับมาดันลูกนายใหญ่เป็นนายกเพราะฉะนั้นเมื่อนายใหญ่ต้องการดันลูกนายใหญ่เป็นนายกบ้านใหญ่ปทุมต้องได้คะแนนเสียงยกจังหวัดให้เพื่อไทย แล้วก้าวไกลส่งคนหน้าใหม่หมดเชตวันเป็นอดีตผู้สื่อข่าวนะครับกลับเขาได้เข้าสภาอย่างงดงามทั้งหมดของก้าวไกลที่ปทุมแทบยกจังหวัดนะครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเขาก็ไปในงานของก้าวไกลที่เป็นงานกรรมาธิการทหารแบบนี้แต่ว่าเขาไปเนี่ยนะครับนักข่าวก็ถามเขาเรื่องการเมืองนะครับถามเรื่องการเมืองเรื่องอะไรถามวิโรจน์ ลักขณาอดิศรหลายเรื่องนะครับหลักๆคล้ายๆกับเรื่องของ คำถามที่คุณชัยธวัฒน์โดนถาม คำถามที่คุณธนาธรโดนถามนะครับนั่นคือคำถามเรื่องก้าวไกลคำถามเรื่องยุบตอนนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าน่าเห็นใจก้าวไกลนะครับไปไหนเขาจะโดนถามแต่เรื่องเอายังไงเรื่องยุบพรรคเอายังไงเรื่องพรรคคุณจะได้ไปต่อนะครับ คำถามแบบนี้นะครับผมพูดตรงๆนะครับเป็นคำถามที่ ถ้าคนตอบไม่ดีเนี่ยเซ็งนะครับเหมือนกับผมสมมติผมเนี่ยสมมติว่าผมเป็นอะไรดีอะ สมมติผมเป็นคนที่กำลังจะถูกประหารชีวิตแล้วกันนะครับแล้วผมเจอใครคนก็ถามผมว่ากำลังจะถูกประหารชีวิตแล้วคิดอย่างไรพร้อมหรือยังกับการจะถูกประหารชีวิตมันเป็นคำถามซึ่งไม่ง่ายที่จะตอบ นะครับมันเป็นคำถามที่ไม่ง่ายที่จะตอบนะครับคุณไกลบอกว่าธนาธรไป2จังหวัดโอเคครับผมก็เลยงงใช่ครับผมก็ว่าแกไป2จังหวัดนะครับแต่บางเรื่องพูดที่ปทุมบางเรื่องพูดที่สมุทรปราการนะครับขอบคุณคุณไกลที่ย้ำมานะครับ ย้ำนะครับตอนนี้นี่ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่เราไม่ได้กดไลค์เนี่ยนะครับ 1,800 คนขึ้นไปแล้วนะครับผมเนี่ยขอบคุณมากเลยนะครับที่มีคนดูผมเยอะแต่อยากให้ทุกคนที่ดูผมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ตอนนี้มีคนที่ดูและกดไลค์แล้ว 1,300 นะครับแต่ดูแล้วยังไม่ได้กดเนี่ยนะครับ เยอะเลยนะครับประมาณ 1,600 นะครับฝากทุกคนที่ดูแล้วกดไลค์แล้วนะครับช่วยกดติดตามและคนที่ดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะครับหากท่านอยู่ในกลุ่มที่ดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์จำนวน 1,600 คนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับซึ่งต้องย้ำนะครับว่าการกดไลค์ของท่านเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มการมองเห็นนะครับเพราะฉะนั้นหากท่านเป็นหนึ่งใน 1,600 ขอความกรุณาท่านที่อยู่ในกลุ่ม 1,600 ซึ่งดูแล้วไม่ได้กดไลค์ช่วยกดไลค์คลิปนี้นะครับกดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตาม YouTube ช่องศิโรตม์ทอล์กหรือส่งความสนับสนุนนะครับมาได้ที่ช่อง Super Chat นะครับเข้ามาที่ YouTube แล้วส่งความสนับสนุนซึ่งวันนี้มีผู้สนับสนุนมาแล้ว5รายนะครับขอบคุณมากๆสำหรับ5รายคือคุณ You Have Me คุณน้องกุ๊กกิ๊กคุณนิโคลาลี่คุณคนร่วมเดินทางนะครับส่วนท่านอื่นที่ยังไม่สนับสนุนก็เข้ามาสนับสนุนได้ที่ช่อง Super Chat นะครับหรือ QR Code มุมซ้ายล่างธนาคารกสิกรไทย 0072 977068 ก็ได้นะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่สนับสนุนคุณนัทบอกว่ากดแล้วค่ะคุณรัฐบอกว่ากดแล้วค่ะนะครับขอบคุณมากนะครับท่านที่กดแล้วแล้วก็สนับสนุนเข้ามา YouTube SiroteTalk แล้วนะครับขอบคุณมากๆทุกคนนะครับ คุณวิโรจน์วันนี้นักข่าวก็ถามแกเหมือนกันนะครับว่าเอายังไงดีก้าวไกลจะโดนยุบไหม1 2 3 4นะครับคุณวิโรจน์ก็ตอบคำถามดีนะครับบอกว่าไม่กลัวเลยที่พรรคจะถูกยุบนะครับเพราะก้าวไกลเป็นอุดมการณ์ก้าวไกลเป็นนามธรรมในเรื่องของการยุบพรรควิโรจน์บอกว่าไม่กลัวอะไรเลยนะครับวิโรจน์บอกว่าไม่กลัวอะไรเลยทำไมไม่กลัวเพราะว่าพรรคก้าวไกลนะครับเป็นอุดมการณ์การยุบพรรคเป็นเพียงเรื่องงานธุรการเท่านั้น นะครับการยุบพรรคเป็นงานธุรการหากโดนยุบก็เหนื่อยกับงานธุรการแต่อุดมการณ์แบบนี้และพรรคแบบนี้ไปต่อประชาชนก็ไปต่อคำตอบคือไม่กลัวอะไรเลยนักข่าวถามวิโรจน์ต่อว่าสส44คนที่เคยลงชื่อแก้กฎหมาย112ไม่กลัวหรือว่าจะมีความผิดวิโรจน์บอกว่าก็ทำงานตามอำนาจหน้าที่นิติบัญญัติประชาชนก็มีสิทธิ์เข้าชื่อเพื่อแก้ไขผิดและยกเลิกกฎหมายสสก็ทำหน้าที่ตามที่ประชาชนมอบหมายตามรัฐธรรมนูญดังนั้นไม่กลัววิโรจน์บอกว่าการสู้กับคนหน้าด้านก็ลำบากใจเพราะคนหน้าด้านทำอะไรก็ได้สู้กับคนบ้าคนบ้าก็พร้อมทำอะไรที่ไม่สนใจเหตุสนใจผลนะครับแต่มันโง่มากที่บางคนคิดว่าการเดินทางของก้าวไกลขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเพราะก้าวไกลไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับก้าวไกลเป็นแนวคิดนะครับก้าวไกลคือการเคลื่อนไหวไปสู่เป้าหมายนะครับอะไรก็ตามที่ทำให้ต้องหยุดเดินเส้นทางเดินมันก็เดินหน้าของมันต่อนะครับวิโรจน์บอกว่าเต็มที่ผมก็เป็นคนหนึ่งให้คนรุ่นใหม่ได้เหยียบหลังผมเดินไปสู่เป้าหมายเท่านั้นเองไม่กังวลไม่มีความอยากจะเป็นรัฐมนตรีหรือนายกถ้าเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีจะต้องตระบัดสัตย์ผมจะเป็นไปทำแมวอะไรเพราะฉะนั้นนี่คือสปิริตของคุณวิโรจน์นะครับพร้อมจะให้คนรุ่นใหม่ได้เหยียบหลังเดินไปสู่เป้าหมายต่อไปคือการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยสปิริตแบบนี้เราไม่ค่อยได้ยินพรรคการเมืองอื่นพูดจาในลักษณะนี้กันนะครับส่วนใหญ่พรรคการเมืองอื่นพูดก็คือขอเป็นรัฐมนตรีนะครับขอเป็นนายกทำงานการเมืองมาแล้วหลายครั้งเมื่อไหร่ผมจะได้เป็นรัฐมนตรีครับนายเมื่อไหร่ผมจะได้เป็น ประธานกรรมาธิการครับนายส่วนก้าวไกลนั้นสปิริตแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คำตอบมันเป็นเอกภาพนะครับมันเป็นความชัดเจนนะครับวิโรจน์พูดถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรอิสระไม่ใช่ศาลอำนาจหลักตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญก้าวไกลขอบเขตอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการนะครับก้าวไกลจึงมีการตั้งยติขอศึกษาขอบเขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญขอบเขตอำนาจนิติบัญญัตินะครับเพราะตอนนี้คำตัดสินของศาลผูกพันทุกองค์กรซึ่งก้าวล่วงมาหรือไม่กับอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัตินักข่าวถามวิโรจน์ต่อว่ากังวลไหมว่ายิ่งไปยื่นยติต่างๆเนี่ยนะครับ จะทำให้เร่งให้พรรคถูกยุบวิโรจน์บอกว่าไม่กังวลถ้าจะ ยุบพรรคก้าวไกลเพราะเห็นก้าวไกลตั้งคำถามกับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญแล้วคิดว่าจะยุบเพราะเหตุนี้ก็เชิญตามสบายนี่วิโรจน์ท้าเลยนะครับใครก็ตามที่เหม็นหน้าก้าวไกลเพราะเห็นว่าก้าวไกลเนี่ยจะยื่นอำนาจตรวจสอบอำนาจศาลรัฐธรรมนูญขอบเขตอำนาจซึ่งเป็นเรื่องที่ทำได้เนี่ยนะครับวิโรจน์บอกว่าใครอยากทำแบบนี้ก็ตามสบายถ้าคิดว่าประชาชนยอมรับได้ก็เชิญทำไปเลยนะครับคำตอบของวิโรจน์ ลักขณาอดิศรแบบนี้เป็นคำตอบของคนที่ไม่กลัวนะครับและเป็นคำตอบของคนที่เขายืนยันว่าเขาพร้อมจะให้คนรุ่นหลังเหยียบเขาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือคำตอบที่น่าสนใจนะครับและเป็นคำตอบที่ยืนยันนะครับความมุ่งมั่นในการทำงานของคนแบบก้าวไกลนะครับซึ่ง ต้องการจะตรวจสอบอำนาจต่างๆในประเทศไทยนะครับที่ ไม่ถูกต้องไม่ถูกทำนองคลองธรรมนะครับต่อให้จะหมายถึงการ ทำให้ พรรคอาจจะเสี่ยงต่อการถูกข่มขู่เรื่องยุบพรรคหรือเรื่องต่างๆก็ตามนะครับวันนี้ความเคลื่อนไหวของก้าวไกลหลายเรื่องน่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นความเคลื่อนไหวที่พรรคการเมืองอื่นเขาคงไม่กล้าประกาศแบบก้าวไกลนะครับธนาธรพูดได้อย่างลึกซึ้งคมคายชัยธวัฒน์พูดได้อย่างลึกซึ้งคมคายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรพูดได้อย่างลึกซึ้งคมคายนะครับแม้กระทั่งคุณรังสิมันต์โรมเองวันนี้นะครับก็ไปลงพื้นที่ในฐานะกรรมาธิการนะครับแล้วก็น่าสนใจโรมได้พูดประเด็นหนึ่งเอาไว้ถึงเรื่องการตรวจสอบรัฐบาลนะครับแล้วก็พูดประโยคนึงเอาไว้ว่าการทำงานต่างๆของรัฐบาลในวันนี้ต้องถือว่าประเทศไทยนั้นหลายเรื่องความเปลี่ยนแปลงเกิดช้าเกินไปเกิดน้อยกว่าความคาดหวังของประชาชนมากเกินไปแล้วนักข่าวมีการถามรังสิมันต์โรมด้วยครับต้องย้ำอย่างนี้ก่อนเพราะบางทีเดี๋ยวแฟนๆเพื่อไทยฉุนนะครับว่าเอ๊ะทำไมก้าวไกลไปไหนต้องว่าก้าวไกลตลอดจริงๆไม่ใช่นะครับก้าวไกลเขาไม่ได้ว่า เพื่อไทยตลอดนะครับมีเสียงแทรกขอโทษนะครับเสียงธนาธรแทรกเข้ามาขอโทษด้วยนะครับจริงๆก้าวไกลเขาไม่ได้ไปไหนแล้วเขาจะไปว่าเพื่อไทยตลอดนะครับแต่ว่าความเป็นก้าวไกลพอเขาไปลงพื้นที่เนี่ยนะครับคนก็ชอบสัมภาษณ์เขาว่าคิดยังไงกับเรื่องรัฐบาลต่างๆนะซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับสสฝ่ายค้านก็มักจะถูกคนตั้งคำถามว่าคิดยังไงกับรัฐบาลแล้วเขาก็ตอบไปนะครับพอคุณโรมตอบไปเนี่ยก็มีประเด็นหนึ่งที่อาจจะทำให้คนของเพื่อไทยโกรธนะครับหรือแม้กระทั่งนายแบกนางหามก็อาจจะโกรธนั่นคือโรมเขาบอกว่าก็รัฐบาลตอนนี้นะครับความเป็นจริงคือผลงานมันไม่ได้ต่างอะไรกับยุคคุณประยุทธ์เลยนะครับหลายเรื่องไม่มีความคืบหน้า หลายเรื่องช้านะครับหลายเรื่องไม่มีความชัดเจนไม่ได้บอกคุณเศรษฐาไม่ต่างกับประยุทธ์นะครับเดี๋ยวแฟนๆเพื่อไทยจะโกรธนายแบกนางหามจะโกรธอีกว่าไม่ต่างยังไงประยุทธ์เศรษฐาไม่มีมาตรา44นะครับ ไม่มีใครโง่ที่รู้ว่าเศรษฐาไม่มีมาตรา44แต่รวมก็บอกอย่างนี้ว่าเพื่อไทยไม่ได้สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาลที่ทำไว้แล้วในชุดที่แล้วเทียบกับความคาดหวังที่สังคมมีในการเลือกตั้งถือว่ายังสอบไม่ผ่านนะครับเขากำลังพูดถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับเขาไม่ได้พูดถึงว่าคุณเศรษฐาเป็นคนแบบไม่ต่างกับพลเอกประยุทธ์เพราะเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องที่สามารถจะมีใครพิสูจน์ได้อีกเรื่องนึงที่ก้าวไกลทำแล้วน่าจะสร้างความชื่นชมนะครับก็คือการผลักดันให้มีการเปิดชื่อสสที่โดดร่มโดดประชุมนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าสสฝ่ายรัฐบาลหลายคนสันหลังยาวนะครับกินเงินเดือนสภาให้ทำงานรายเดือนนะครับเงินเดือนสสประมาณ 120,000 แล้วเงินเดือนส่วนนี้นะครับหลายคนอีก 120,000 ให้ผู้เชี่ยวชาญต่างๆนานาเนี่ยก็ ไปตั้งคนของตัวเองบางคนเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองก็มีนะครับทำงานไม่ครบนะครับพอมีการผลักดันกฎหมายของก้าวไกลก็บอกว่าประชาชนทำงานอาทิตย์ละ6วันหยุดแค่วันเดียวพอแต่ตัวเองเป็นสสบางคนโดดงานนะครับไม่ขยันประชุมหมออ๋องบอกว่าจะเปิดเผยชื่อสส ที่ไม่ยอมเข้าร่วมประชุมนะครับแล้วก็ได้รับการต่อต้านอย่างหนักมีการกดดันข้าราชการวันนี้เราได้เห็นความเคลื่อนไหวที่น่าชื่นชมของสสก้าวไกลหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นคุณวิโรจน์ ลัคนาอดิศรนะครับหรือว่าทนายแจมศศินันท์นะครับที่ออกมาขานรับสิ่งที่หมออ๋องประกาศนั่นก็คือจะมีการเปิดชื่อสส ที่สันหลังยาวสสที่โดดประชุมซึ่งตอนนี้นะครับเขากำลังขัดขวางไม่ให้สภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยขนาดหมออ๋องเป็นรองประธานยังบอกว่าเจอต่อเยอะไปหมดนะครับวันนี้สสก้าวไกลหลายคนออกมาประกาศแล้วนะครับว่าตัวเองเซ็นไปเรียบร้อยแล้วเซ็นอะไรไม่ว่าจะเป็นวิโรจน์ ลักขณาอดิศรหรือทนายแจมเซ็นรับรองให้มีการเปิดเอกสารเรื่องตัวเองประชุม หรือไม่ประชุมได้เลยวิโรจน์โพสต์เลยนะครับว่าหลังจากหมออ๋องบอกว่ามีแรงกดดันมหาศาลไม่ให้เปิดชื่อสสลาประชุมขาดประชุมวิโรจน์โพสต์ทันทีว่าในส่วนของผมได้ลงชื่อยินดีให้เปิดเผยต่อสาธารณะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสสฝ่ายค้านกล้าเปิดเผยว่าตัวเองขาดประชุมหรือไม่ นะครับอีกคนหนึ่งที่ออกมาบอกเหมือนกันคือทนายแจมโพสต์คล้ายๆกันนะครับว่าแจมก็เซ็นเปิดเผยทุกอย่างไว้แล้วค่ะ ทนายแจมศศินันท์นะครับโพสต์ Facebook ไว้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเอา QR code ออกนะครับ QR code เป็นช่องทางที่ท่านผู้ชมสามารถจะสนับสนุนผมได้นะครับด้วยการสแกน QR code หรือว่าธนาคารกสิกรไทย 0072977068 นะครับเอาออกไปก่อนเพราะมันเกะกะสายตาคนดูนะครับทนายแจมโพสต์ Twitter ทันทีนะครับว่าแจมก็เซ็นเปิดเผยทุกอย่างไว้แล้วค่ะ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมตั้งคำถามแบบนี้ทำไมเราไม่เห็นสสรัฐบาลไม่เป็นสสเพื่อไทยคนไหนบอกไว้ว่า ดิฉันเปิดเผยทุกอย่างค่ะดิฉันยอมไม่มีการเปิดเผยว่าดิฉันขาดประชุมหรือไม่ขาดค่ะทำไมมันมีแต่สสก้าวไกลที่กล้าพูดนะครับว่าขอให้เปิดเผยไปเลยทำไมมีแต่หมออ๋องพรรคเป็นธรรมอดีตก้าวไกลบอกว่าจะขอเปิดชื่อสสสันหลังยาวโดดประชุมขาดประชุมทำไมสสเพื่อไทยไม่มีคนไหนประกาศเลยว่าดิฉันพร้อมให้เปิดเผยค่ะ ไม่มีเลยทำไมไม่มีสสภูมิใจไทยคนไหนพูดแบบก้าวไกลบ้างครับว่าผมพร้อมให้เปิดเผยครับ ทำไมไม่มีครับมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีแต่สสเพื่อไทยที่ประกาศว่าขอให้มีการเปิดเผยชื่อสสสันหลังยาวสสขาดประชุมแล้วมันก็มีแต่สสก้าวไกลที่บอกว่า เซ็นไปเรียบร้อยแล้วอยากเปิดอะไรเกี่ยวกับตัวผมเปิดไปเลย ผมโดดประชุมเปิดเลยทำไมสสเพื่อไทย ทั้งแก่และเด็กไม่มีใครกล้าประกาศแบบนี้บ้างทำไมสสภูมิใจไทยทั้งหัวงอกและหัวดำไม่มีใครกล้าประกาศแบบนี้ทำไมสสประชาธิปัตย์ทั้งสสหน้าเก่าและหน้าใหม่ไม่มีใครกล้าประกาศแบบนี้ทำไมสสพลังประชารัฐไม่มีใครกล้าประกาศแบบนี้ทำไมสสรวมไทยสร้างชาติไม่มีใครกล้าประกาศแบบนี้นี่คือเส้นแบ่งสำคัญทางการเมืองนะครับระหว่างนักการเมืองที่สันหลังยาวไม่เข้าประชุมและไม่ยอมให้มีการเปิดเผยว่าตัวเองสันหลังยาวแบมือรับเงินแต่ไม่เข้าประชุมกับนักการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำงานตามที่ประชาชนมอบหมาย และยอมให้มีการเปิดเผยชื่อคนขาดประชุมคนโดดประชุมด้วยวันนี้ประชาชนต้องจำเอาไว้นะครับว่าพรรคการเมืองไหนที่สันหลังยาวพรรคการเมืองไหนที่รับเงินแต่ไม่ยอมเข้าประชุมแล้วพรรคการเมืองไหนที่ทำงานตลอดและกล้าประกาศว่า เปิดเผยชื่อคนที่เข้าประชุมและคนโดดประชุมได้นะครับนี่คือสปิริตที่ต่างกันหมออ๋องผลักดันให้เปิดถูกสสบางคนฝั่งผู้มีอำนาจขัดขวางไปกดดันข้าราชการทนายแจมบอกว่าเปิดเลยเซ็นอนุมัติแล้วนะครับวิโรจน์บอกว่าเปิดเลยเซ็นอนุมัติแล้วความแตกต่างตรงนี้นะครับไปเช็คบิลกันในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้นะครับ